คุณผู้ชมคะในช่วงเดือนพฤษภาคมหลาย ๆ ท่านอาจจะต้องเตรียมจ่ายค่าไฟแพงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องปรับอากาศเพิ่มขึ้นท่ามกลางอากาศร้อน อีกด้านหนึ่งต้นทุนผันแปรตามราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกนะคะ หรือว่าค่า FT Fuel Adjustment Cost ก็เตรียมที่จะปรับขึ้นหน่วยละ 30 สตางค์ค่ะ และการคำนวณบิลค่าไฟฟ้าแต่ละบ้านจะต้องมีรายละเอียดในการคำนวณอย่างไร ติดตามจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ก่อนสรุปยอดรวมค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนในใบแจ้งค่าไฟฟ้าจะแยกค่าใช้จ่ายต่างๆให้ผู้ใช้สามารถคิดคำนวณได้ตามความเป็นจริง จะเห็นว่าค่าไฟฟ้ามี 3 ส่วนประกอบคือค่าไฟฟ้าฐานค่า FT และภาษีมูลค่าเพิ่ม ค่าไฟฟ้าฐานคำนวณจากต้นทุนราคาก่อสร้างโรงไฟฟ้าระบบสายส่งรวมถึงค่าดำเนินการทั้งหมดจึงไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งขณะที่ภาษีมูลค่าเพิ่มก็คงที่อยู่ที่ 7% แต่ค่า FT หรือค่าไฟฟ้าผันแปรจะปรับขึ้นลงทุกๆ 4 เดือนตามต้นทุนของเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดีเซลตามราคาในตลาดโลก นั่นหมายความว่ามติของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ที่ให้ปรับขึ้นค่า FT 30 สตางค์จากเดิมที่ไม่เก็บในช่วง 4 เดือนแรกของปีทำให้ราคาต่อหน่วยเมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้ปรับขึ้นตามตาราง ยกตัวอย่างบ้านพักอาศัยที่ใช้ไฟประมาณ 400 หน่วยต่อเดือนต้องแบ่งการคำนวณออกเป็น 2 ช่วงคือ 150 หน่วยแรกราคา 3.5315 บาทหรือประมาณ 530 บาท หน่วยที่ 150 ถึง 400 ราคาหน่วยละ 4.0362 บาทหรือประมาณ 1,010 บาทรวมค่าบริการ 38 บาทและภาษี 7% ราคาจะอยู่ที่ 1,688 บาทแต่ถ้าหักค่า FT ที่ขึ้นมา 30 สตางค์ราคาเดิมจะอยู่ที่ 1,558 บาทเท่านั้น
ถ้าขึ้น30ตังค์เนี่ยก็ประมาณ 7-8% ไม่ถึง 10% ดี ไม่งั้นครับงั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดท่านที่ใช้ไฟอยู่ประมาณ100บาทนะครับท่านอาจจะเสียไฟเพิ่มประมาณ7บาท
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเชื่อว่า FT รอบต่อไปคือเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้อาจจะลดลงเพราะแนวโน้มราคาพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าลดลงแต่ 4 เดือนที่ FT ขึ้นหลังจากนี้ผู้บริโภคต้องแบกรับคำนวณได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 7-8 จากค่าไฟเดิมต่อเดือนและขึ้นอยู่กับจำนวนที่ใช้หากใช้มากราคาจะสูงขึ้นไปตามการคิดแบบอัตราก้าวหน้าวราวิชิมณีไทย PBS รายงาน